ไอ ที เอส Technology เปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ คุณเอ ก็เป็นเหมือนกับพวกเราทุกคน ตื่นเช้าขึ้นมาอยากจะกินกาแฟ เงินโทรศัพท์มือถือหมดก็ต้องเติม อยากจะตัดผม ซื้อน้ำดื่ม หรือไปจ่ายบิลต่างๆ วันหนึ่ง คุณเอได้มีโอกาสได้รู้จักกับ ไอ ที เอส Technology ที่โฆษณาว่าสามารถเปลี่ยนรายจ่ายประจำให้กลับมาเป็นรายได้ ตัดสินใจเชื่อมระบบมือถือของตัวเองเพื่อใช้ ไอ ที เอส Technology ทันที คุณเอก็ยังใช้ชีวิตประจำวันเหมือนเดิม กาแฟแก้วละ สี่สิบ บาท ก็ยังต้องจ่ายเท่าเดิม เติมเงินโทรศัพท์มือถือ หนึ่งร้อย บาท ก็ต้องจ่าย หนึ่งร้อย บาท ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องใช้เงินสดอีกต่อไป แค่จ่ายผ่าน ไอ ที เอส Technology เท่านั้นเอง แล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น คุณ เอ ได้รับเงิน refund จากทุกบิลที่คุณ เอ ได้จ่ายผ่าน ไอ ที เอส Technology ไป คุณ เอ ตื่นเต้นดีใจ ถ้าการจ่ายของเราคนเดียว ก็ยังได้ refund ขนาดนี้ แล้วถ้าแฟนของเราก็ได้ด้วยล่ะ คุณ เอ รีบกลับไปบอกแฟนทันที ว่าระบบเทคโนโลยีแบบนี้มันมีจริงๆ และให้แฟนใช้ ไอ ที เอส Technology ด้วยกัน เมื่อแฟนคุณ เอ ได้ใช้ก็ได้ผล เธอเริ่มไปบอกต่อเพื่อนๆ ให้รู้จักกับ ไอ ที เอส Technology จนเกิดเป็นโครงข่ายการใช้งานเทคโนโลยีแบบที่ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เพราะการจ่ายเงินในชีวิตประจำวันของโครงข่ายนี้ ส่งผลให้คุณ เอ แล้วก็แฟน ได้รับส่วนแบ่งเงิน refund จากทุกๆการจ่ายด้วย ทุกคนมีส่วนในการรับเงิน refund นี้ ทุกคนจึง happy กันสุดๆ ตอนนี้แม้คุณ เอ จะไปเที่ยวต่างประเทศ สอง เดือน สาม เดือน เงินส่วนแบ่ง refund จากโครงข่ายมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวินาที เพราะโครงข่ายที่มียังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง และยังใช้จ่ายผ่าน ไอ ที เอส ในชีวิตประจำวันเป็นปกติ
ทุกคนคงเคยเจอกับปัญหาการต่อแถวเพื่อจ่ายค่าสินค้าและค่าบริการเป็นเวลานานกันทุกคน ค่าบริการก็จะมีการบวกค่าธรรมเนียมต่างๆด้วยเสมอ ซึ่งทำให้เราต้องเสียเงินส่วนนั้นไปโดยสูญเปล่า แล้วคุณเคยคิดที่จะหาช่องทางในการซื้อสินค้าและจ่ายค่าบริการต่างๆ ให้มันง่ายขึ้นบ้างไหม โดยการเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือของคุณให้เป็นกระเป๋าเงิน ซึ่งทำได้ง่ายๆ เพียงเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือของคุณเข้ากับระบบ ไอ ที เอส ก็สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน T ทู อาร์ Shop and Pay ได้ทันที เพียงแค่นี้โทรศัพท์มือถือของคุณก็จะกลายเป็นกระเป๋าเงินให้คุณได้ในทันที และคุณก็จะสามารถจ่ายค่าสินค้าและบริการต่างๆได้อย่างง่ายดาย ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถวเพื่อซื้อสินค้า และจ่ายค่าบริการให้มันยุ่งยากอีกต่อไป ส่วนค่าธรรมเนียมที่เคยเสียไปฟรีๆ รวมถึงส่วนลดของสินค้าต่างๆ ก็จะถูกจ่ายเป็นเงิน refund คืนให้คุณทุกครั้งที่มีการใช้จ่าย ผ่านทางแอปพลิเคชัน T ทู อาร์ Shop and Pay และแอปพลิเคชันนี้จะสามารถสร้างรายได้กลับเข้า iBox ของคุณได้อย่างมากมายมหาศาล จากการจับจ่ายใช้สอยของเพื่อนคุณเอง